กำไลงานแฟชั่นค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นงานสลับพลอยนะคะ หรือเป็นงานเพชรครึ่งนะคะ พี่จ๋าบอกเลยว่างานตัวนี้นะทรงของเขานะคะ มาทรงรีแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นงานสแตนเลสเกรดพรีเมียมโดนน้ำได้ไม่ลอกไม่ดำนะ เดี๋ยวพึ่งน้องน้ำฝน มาดูงานใกล้ๆให้พี่หน่อย ให้พี่เขาดูชัดๆ ให้พี่เขาดูใกล้ๆ งานบอกเลยว่างานสวยมากตัวนี้เป็นงานแฟชั่นที่สวยจริงอ่ะเห็นแค่นี้ นี่ มาดู ใส่ติดข้อมือแล้ว สวยมาก ตัวนี้นะคะโดนน้ำโดนเหงื่อได้เลยนะคะ ไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะคะ งานของเขานะคะจะเป็นงานทรงรีนะคะ เป็นงาน free size นะ ใส่ได้ตั้งแต่ขนาดข้อมือนะคะ ตั้งแต่ สิบสอง เซนก็คือตั้งแต่ข้อมือเล็กๆเลยค่ะ ขึ้นไปถึงข้อมือนะคะ ไม่เกิน สิบหก เซนนะตัวนี้บอกเลยว่าใส่สวยมาก วันนี้เอาสีทองมาโชว์ ไม่ได้มีแค่สีทองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะพี่ๆค่ะกดเลือกในตะกร้าได้เลย ตัวเลือกมีให้เลือก มีตัวเลือกของสีให้เลือกสีเงินสีทองสี pink gold ส่วนตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าเป็นงานเพชรครึ่งนะ ไปกดตัวเลือกให้ถูก ถ้าอยากได้นะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยจ้า